ครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้นะครับผม เอาเบิ่งพี่น้องเฮานะครับ มาปูสาดแล้วนะครับปูสาดไปแล้วรถตู้อีพ่อก็มาแล้วนะฮะ รถตู้ พ่อนะ มาแล้วนะครับพี่น้อง ป้า สวัสดีครับ อะไรพ่อ นี่แหละครับเขาได้กับเขามึงนี่แล้วว่า มันต้องเอาเต็นท์ออกก่อน พี่น้องกำลัง มาปูสาดแล้วนะ <coughs>
นอนตื่นละพ่อ
สวัสดีครับแม่
นอนตื่นแล้วว่าหันเห็นนอนลงแม่มาประมาณ3
สวัสดีครับ
โมงเห็นนอนอยู่อัน ทางไม่นุ่ยเฮ็ดกับข้าวน่ะ
นอนครับอัน
อืม
มื้อคืนก็บ่ได้นอนครับ
เป็นอะไรจังบ่ได้นอน
มื้อวานถ่าย MV ก็เบิดมื้อครับ
เออเจ้าถ่าย MV ที่แม่เบิ่งในหันตลอดถ่าย MV น่ะ
แม่นครับ วันถ่าย MV ก็เบิดมื้อ
แจ้งน่ะยืนหนึงแม่นเขานั่นยืนมาแม่นเออแม่น่ะเบิ่งอยู่
แม่นครับ กลับมาก็มาขึ้นเวทีเลยมันก็เลยบ่ได้นอน
มันเลยเมื่อยเนาะ
แม่นครับ
มาอยู่ในแต่อัน ยายไล่ถ่ายแต่อันจะนอนอีกแรกอยู่ข้างรถแม่เบิ่งแต่มันก็มาฮอดก็มา
มานอนผมก็มานอนอยู่ใต้ห่มม่วงที่แรก
เออ
มื้อเช้า
เออ
ผมก็ย้ายไปนอนนำแม่นุ่ย
<laughs>
นอนอยู่นี่แหละจนพ่อกระเซ็นย้ายรถหนีผมละ
อืม
จักย้ายหนีไปตอนไหน ผมก็บ่รู้คือกัน
เออ
หนาวเนาะแม่เนาะ
คือว่าล่ะลมลูกลม
ลมเย็นจ่อยๆ
ลมลมลมมันแห้ง แถมมันอยู่ใกล้แถบโค้งลมมันตี แต่ก็บ่ถึงกับว่าไกลดอกว่าก็หลายโลอยู่ดอกว่าหมายถึงน่ะ
ครับ
หลายโล อยู่อำเภอศรีสมเด็จเด้อบ้านหยัง
เมื่อคืนอยู่ละเอียดครับอยู่บ้านหนองแวง
เอออยู่บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงข่วง
คนหลายบ่
หลายอยู่เด้ครับแม่
หลาย บัตรเท่าไหร่คือ
เมื่อคืนบัตรฟรีครับบัตรฟรี2งานเลยครับอยู่ละเอียด
พี่ไปสองงานเนาะ
ครับ
ไปอยู่นี่มื้อนี้บัตรร้อย
บัตรเท่าไหร่อยู่นี่ครับ
ร้อยหนึงอยู่นี่มื้อนี้เพราะว่าสภาพเว้าแล้ว
บัตร 100 อ๋อครับ บัตรละ100นะครับผม
จ้าแม่นบัตรละร้อย
เฮาอยู่ไสก่อนแม่ ผมลืม
ฮะ อยู่บ้านไม้โพธิ์ศรี
บ้านหนองโพธิ์ศรีเจ้า
ตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนม
อ๋อตอนนี้เฮาอยู่อำเภอตอนนี้เฮาอยู่จังหวัดนครพนม
อยู่ธาตุพนมนี่ธาตุก็บ่ไกลอยู่ประมาณ8-9 โลนี่ธาตุพระธาตุ
อ๋อ
พระธาตุพนมน่ะ
ครับ
บ่ได้อันนี้ดอก บ่ได้ไกลจากธาตุนะ
อ๋อครับ
อืม แม่นเห็นก็เป็นบันตองบันตองกับธาตุพนม
ครับผม แม่กินข้าวไปครับเนี่ย
กินแล้วกินจังอิ่มแท้แล่นี่สาดแม่กับปูนี่อยู่หน้าเวทีนี่
สามีไม่จองไว้แล้วบ่
เรียบร้อย
เออเรียบร้อย
บ่ต้องห่วงแม่มาจากมุกดาหารพุ่นเด้นี่
มาจากมุกเลยบ่ครับ
แม่ขี่มอไซค์มา มาจากในเมืองมุกดาหารเลย
มันไกลบ่แม่ผมถามเลย
เกือบ50 กิโล
เกือบ50 กิโลแต่ว่าแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แม่นจากอำเภอ แม่น
มาจากคนแม่
นี่แหละสี่คนหนึ่งสองสามสี่นี่สองมอไซค์แม่
มาสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มา
แม่นคนละคันล่ะซ้อนกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ่งสาวน้อยเนี่ยครับ
แม่น สาวน้อยโดยตรงจากคณะอื่นไม่ดูค่ะ
ปาดมาสร้างว่าแท้
เอาอีหลีจะเป็น FC สาวน้อยจะถามแม่แม่แม่หัวใจจะคลอดไว้จนหอดอันนี้
อีหลีบ่ครับ โอ
FC สาวน้อยเด้นี่
้
บ่แม่นสาวน้อยบ่ได้มา
เหลียเสีย
เบิ่งกับเบิ่งในโทรศัพท์อยู่แล้วแต่ดูสดครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นแม่ก็เบิ่งคุกปิด
ครับ อ๋อแม่เขาคุ้มปีเรา
แม่นครั้งแรกนี่ก็ถึงมาเพราะมันอยู่ไกลเพราะมุกดาหารน่ะงานมันไม่มีของสาวน้อยไง
ครับผม อ๋อครับ
ก็เลยได้มาเด้นี่
ครับผมอยู่ใกล้อันนี้คืออยู่ใกล้สุดแล้วแม่นบ่ครับ
ใกล้สุดล่ะ
อ๋อ
ใกล้สุดล่ะในเมืองมุกดาหารพวกแม่อยู่ในเมืองมุกดาหาร ใกล้สุดเด้นี่
เหลียเสียเหลียเสีย
แม่นบ่เหลือก็ต้องเหลือเพราะเขาเป็น FC สาวน้อยเขาก็ต้องตามเบิ่งสาวน้อยเราไม่ได้เป็น FC วงอื่นไง
สุดยอด วงอื่นไม่ดู
เขาไปอยู่ใกล้ๆเรายังไม่เคยมาดูเลย
โอ
บน้วงอื่นบ่ไปเนาะยายเนาะ วงอื่นก็ไปดูไปอยู่ใกล้เลยแต่เราไม่เคยเหนือไม่ดูเลยจริงๆบ่ได้แม่นว่าเอาใจสาวน้อยเด้อมันสาวน้อยบ่มาเด้
ดีใจครับดีใจหลาย มาโถ่
บ่มาอีหลี
สุดยอดสุดยอด
<laughs>
คือไปยืนอยู่ไกลใช่ไหม
จักย่านกล้องบ่จักมาอยู่นี่ใจก็ได้กระดอก
โอ้
เออ บ่อยากเขาเจ้าไล่
ย่านเขาเจ้าละ
เออจักหน่อยก็จังเอาไปปั๊มมือนะลูก
อ๋อครับผม
เออ
อ๋อครับ
ไอ้สิบ่เบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่งแต่จะไปสมัครจนเจ้าเดินอยู่ คลิปของสาวน้อยน่ะไม่ต้องห่วงรู้หมด เบิ่งขนาดนั้นเบิดมือเบิดเว้นเบิดคืนตื่นมาตีหนึ่งก็เบิ่งตีหนึ่งตื่นมาเที่ยงคืนก็เบิ่งเที่ยง้คืน
โอ ครับ
แม่น เบิ่งวันทุกช่องบ่ติดตามทุกช่องไผออกไปน่ะบ่ติดตามไผเข้ามาติดตามแค่นั้นแหละจบ
บ่ครับ ครับผม
ไปสัมภาษณ์ยายเนี่ย
อะไรบ่ครับ
ไปส่งเจ้าอีสาวเราจะแย่แม่ว่าส่งเจ้าไปเมื่อแรก
เบิ่งแต่มือเลยบ่ครับแม่
ครับ มาเจ้าแล่นอ้อมโดมแม่กับเบิ่งคือกัน
<laughs> อันเจ็บพาอันเจ็บพาบ่
เออ
มันถอดเกิบแล่นอ้อมโดม
เบิ่งเบิด เจ้าเป็นผีไปตอน แม่บอดสิพาเจ้าไปขึ้นห้องเจ้าเฮ็ดผีไปเจ้าว่าแม่บอดโจว่าพ่อว่าเป็นหยังคือเป็นผีมาไว้แท้ความผิดแม่ก็เบิ่งเบิ่ง
เบ้า
เจ้าก็ว่าแม่ บ่เห็นเด้อ
FC ตัวจริงครับ
แม่เห็นทุกอย่าง
FC สาวน้อยป้าดโถ
บอสโจไปบ่ท่านเจ้าเจ้าเจ็ดเจ็ดอ้อมเลยตรงนี้ แต่ว่าคันว่าเจ้าสิแล่นอ้อมกำแพงแต่ว่า ถามแฮโล ไอ้ที่ทำแม่ไปเห็นมัน
อันแม่เพิ่นอยู่มุกเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่มุกดาหารนะ มานี่ก็บ่ไกลเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่า
เอาใจมันรักใส่กับว่าเป็นอย่างไรลูก
ครับ
รักสักอย่าง ชอบสักอย่างใครก็ไปได้
สุดยอดครับสุดยอด
มาแล้วนะนี่แม่ก็บ่ตั้งแต่มื้อมาสมัครเลย
ครับ
เจ้าเดี๋ยวนี้ แม่ไปก่อนนะลูกเด้อ
ครับ โอเคครับแม่ครับ ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ ครับ
รักสาวน้อย
ครับผม
ทุกคนเลย
นี่ พี่น้องเพิ่นก็มาปูสาดแล้วนะครับ ครูไก่สวัสดีครับ กินข้าวหรือยัง
ยังเลย หัวก็ฟื้น
เอาก็ฟื้น
นอนหัวก็ตื่น เดี๋ยวปูสาดเนี่ยก็เลยว่าปูสาดให้เพิ่น
อ๋อ
ก็สิไปหากินกิน
แม่ถ่ายรูปนำเนี่ย
มา
กี่ลายใช่ไหม ถ่ายที่ละแม่
ถ่ายรูปฉันอยู่ไหนล่ะ
ถ่ายแล้วบ่ได้นะ
ไก่บ่มี
พี่มอสสวัสดีครับ หนาวบ่ครับ ครับผม มีป้ายไว้พร้อมครับ จอดรถไว้ใช่ครับ เอาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ดี โธ่ มาสร้างว่าเด้ ผู้สาวมาจองสาดครับพี่น้องครับ โอ้ ผู้นี้ให้ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ